ผ่านไปแล้วนะคะ จากอยุธยาเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อค่ะ ไปที่อ่างทองกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้คุณบรรจงโพธิวงศ์นะคะ หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดอ่างทองค่ะ ก็จะมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่บรรจงเชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณทิติมาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่างทองรับช่วงต่อจากพระนครศรีอยุธยาเป็นไงบ้างครับ
ครับขออนุญาตนิดนึงในส่วนของการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ของเรานะครับปี 68 นะครับจังหวัดอ่างทองมี ถนนที่ พาดผ่านเรานะที่พี่น้องประชาชนจะใช้เนี่ยประมาณ5สายนะครับ
ครับ
สายแรกก็คือเป็นสายเอเชียนะครับหมายเลข32อันนี้มีระยะทางของเราแค่40 กิโลเมตรนะครับที่พาดผ่านต่อจากอยุธยาเข้าสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เส้นที่2คือสายถนน309อ่างทองอยุธยานะครับก็เป็นที่นิยมใช้กันมาซึ่งมาจากปทุมธานีสาย3ก็คือสาย33ป่าโมกสุพรรณนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สายที่4ก็คือสาย3195โพพยาท่าเรือก็นี่ผ่านอำเภอสามโก้มุ่งสู่สุพรรณเหมือนกัน
ครับ
นะครับสายสุดท้ายคือ3064แยกปากงิ้วตำบลปากงิ้วนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบางระจันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม ทีนี้เรื่องของการดำเนินงานของจังหวัดเรานะฮะเพื่อความกระชับเนี่ยนะครับเรามี วันนี้นะฮะจังหวัดอ่างทองเรานะครับต้อง มีเป้าหมายในการดำเนินการปีนี้นะครับซึ่งหาค่าเฉลี่ยผู้จำนวนครั้งการเกิดการบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต3ปีย้อนหลังเนี่ยลดลง 5% ปีนี้เป้าเรานะฮะต้องเกิดไม่เกิน19ครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้บาดเจ็บครับผมต้องไม่เกิน20คน
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ไม่เกินประมาณ4รายประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเทียบว่าหลักๆเนี่ยคนจะใช้เส้นทางสายเอเชียเป็นสายหลักกันเนาะถ้าพูดถึงพัน
ใช่ฮะใช่ผมครับ
นะฮะ ถามว่าอุบัติเหตุถ้ามันเกิดเนี่ยมันเกิดสายเอเชียหรือว่าเกิดสายรองถัดไปอะครับ
วันนี้ สภาพการเปลี่ยนนะครับทุกเทศกาลเลยนะครับการปรากฏว่าสายเอเชียที่เราเฝ้าระวังเนี่ยเรามีจุดบริการจุดตรวจด่านตรวจต่างๆเข้มข้นเนี่ยนะครับมันกลายมาเกิดในสายรอง
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนในหมู่บ้านอบต.
หมู่บ้านชุมชน
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยพี่น้องประชาชนไปเรียนเวลาดื่มแล้วอยากจะเปลี่ยนร้านบ้างอะไรบ้างนะครับเหมือนว่ามันสะดวกก็
ค่ะ บางทีคิดว่าใกล้ๆไง
ครับผมใกล้ๆครับไม่มีอะไรมาก
อยู่บ้านตัวเองอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ใช่บางทีไปเนี่ยเมาแล้ว เครื่องดื่มไม่พอ
ครับ
นะฮะก็ออกไปซื้ออย่างเงี้ยฮะอุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นอย่างนี้
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วสัญญาณก็คือว่า ช่วงเวลากลางคืนก็จะเกิดขึ้นบ่อยช่วงเทศกาล
ครับ
โดยปกติเนี่ยอ่างทองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นช่วงเวลากลางวันนะช่วง
อืม
อืม
ประมาณ 6 นาฬิกาเช้าถึงประมาณเที่ยงวันเนี่ยจะเยอะ
ครับ
พอมีเทศกาลเวลามันจะกลับกันฮะกลายเป็นว่าช่วงกลางคืนฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง
ค่ะ
ตีหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยฮะช่วงเปลี่ยนร้านเนี่ยแหละครับเราเรียกว่าช่วงเปลี่ยนร้านเนี่ย
ครับ ช่วง
อืม
ครับ
<laughs> ช่วงเปลี่ยนร้านช่วงเปลี่ยนร้านเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเส้นหลักๆเนี่ยที่เราเฝ้าระวังกันรถเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะเกือบจะทุกเส้นทาง
ไม่ค่อยมีปัญหาครับผมครับ
แต่เส้นสายรองนี่แหละช่วงพวกเปลี่ยนร้านเนี่ยแหละ
อันนี้อันตราย
ถ้านั่งอยู่กับที่ก็ว่าไปอย่างนะฮะ
ครับผม ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนดื่มแล้วก็อยู่กับบ้านเนี่ยแล้วเหล้าหมดเครื่องดื่มหมดก็เงียบกันไปก็หลับกันไปอย่างนี้ได้แต่ทีนี้ไม่ได้ดิฮะ
ไม่เงียบนะต่อต่อต้องต่อถ้าอย่างนี้
ครับ
ต่อฮะต้องมี
ต้องเตรียมพร้อม
ใช่ต้องมีการย้ายร้านต้องมีการซื้อมาเพิ่มอย่างเงี้ยอันตรายมากครับครับ
ค่ะ
ครับนะก็ยังเป็นค่านิยมที่ส่งผลให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นตามมานะครับ
ครับผมใช่ครับใช่
นะครับ ท่านผู้ว่ามีกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับท่านครับอ่างทอง
โอ้ท่านผู้ว่าท่านให้นโยบายเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่า ในส่วนของจุดเสี่ยงจุดอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทางแยกทางตัดต่างๆเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับจังหวัดอ่างทองเราเนี่ยนะครับเรามีจุดตรวจที่เป็นจุดตรวจหลักเลยเนี่ย14 จุด
ครับ
คือเฉลี่ยอำเภอละ2จุดแล้วก็จุดบริการของอำเภออีก26 จุด
ครับ
ด่านชุมชนเนี่ยมีประมาณ55 จุดรวมแล้วประมาณ76 จุดนะครับนอกจากนั้นเรายังมีจุดบริการอาชีวศึกษารถเสียรถต่างๆ1จุด
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขวงทางหลวงนะก็มี1จุดบริเวณหน้าเทศบาลตำบลชัยโยครับอันนี้เรามีทุกปีเพราะว่าพี่น้องประชาชนรถเสียต่างๆก็ใช้บริการได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็แขวงทางหลวงชนบทก็มีอีก4จุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะขนส่งก็ตั้งจุดตรวจรถโดยสารสาธารณะนะครับอีกประมาณ
ครับ
รวมแล้วก็ประมาณ62จุดด้วยกันนะครับที่เรารวมกันนะครับทั้งทุกจุดตรวจทุกจุดตรวจนะครับ
ครับก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับและเรียกได้ว่าแทบจะเอ็กซเรย์กันเลยนะครับเพื่อให้ทุกคน
ค่ะ
ครับผม
เดินทางสัญจรอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณท่านหัวหน้าบรรจงโพธิวงศ์นะครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรา